สบายดีพี่น้องเกี่ยวเข่าเลยเดอ้อพี่น้องเกี่ยวเข่าลมผัดวีวีเกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำเลยพี่น้องเอ้ย กินบะให้บกจกบะให้ลงติแจ้าหาเจ้าหนามาเด้อว้าวนา้นี่เขาบุอื่นเขาหลังมาตึ้มมืดไปสิเนี่ย, <laughs> ยจ้างจดยีจะได้ทำแม่งวยห่งวันขาย,ยังให้กินเขาขายยังให้กินโอ้ยขางวัวเฮ้ยมันนี่

นักบ่ขาวนักเฮ้ยนักขาวคนชาวกะดีเฮ้ยบุญงามงามอืมนัากับบมีหัวหนาเฮ้ยเกี่ยวกะจมบ้านควายควดยกระโดดกระโดดมาย่างจมบ้านมากเฮ้ยหมอนี่เหนักเกี่ยวขาวก็นักจนลอยแคร์ดเป็นแด้ขาวบุญนีขวดปีพอจะเฮ้ยป้าทุสมพรป่าผู้ได้พลอยยังมาคืนดี เดี่ยนี้คนล,ลร้ไร้เศร้ากคนที่มีเงินจ่ายเขาอยู่บนนี้มาปวดมาบวายอย่าได้อย่ยบอาบอกจักสั่นได้เกี่ยวข่าวพี่น้องเอ้ยคนไร้แถวไร้บาสบายดีตอนแรงพี่น้องสบายดีนี่มีลูกมีห้านผอมเ้อนี่ว่าลูกร้านสิมาเกี่ยวข่าวพี่น้อง แมนแมนได้ากระเหตุทั่วไะเกี่ยวเขาละหนามวมาต้องไปหอดผลดอกมีเกี่ยวมันหอดหนามโมงแล้วก็ขึ้นสวัสดีพี่น้นนองกินข้าวตอนเที่ยงเด้อพี่น้องแกงน้อมไหมแมนนี่ แกงนอไม้แล้วก็ต้มเป็ดพี่น้องแล้วก็สลัดเป็ดอิ่มบ่อิ่มกัญญาติกันกินไปก่อนพี่น้องลาเป็ดในจกันลาเป็ดกัญญาณมันหน่อยแต่ตีตัวลาเป็ดทางได้ย่างแซบบอแค่นี้วงหนึ่งพี่น้องฝัดกุ้งเซกุนไลน์ในเด้อพี่น้อง คุณน้าป้าบมีแมาเอาคุณาสันขนุกมากละสิเสียใจเด้อตีขนขนุกและสิเสียใจเด้อขนขนางแล้วว่าเป็นยังฮัลโหลทางตลาดแซบบอเเย,ยนกนววฮั พักมีบ่อทางนีเข้อทางล่างขอพักฝา,า,ากกดแชร์กดไลค์กดติดตามส่อง Youtube บ่าวสมารู้ไม่นางสิบสองนี่เด้อพี่น้องห่างหายไปจากวงการรู้จะห่างหายไปจาก,นาจจากาหน้าจอเจ้า <laughs> ข้ารำนาวข้ารำนาพี่น้อง,มง,ง,องแมนนั่งบุกข่อยมีเวลาเด้ นั่งเฮตเตอรวีกินนี่อย่าลืมพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดสกายให้น้ำเด้อกลับมาอีกแล้วพี่น้องกลับมาอีกแล้วครั้งนี้นิดจ้ารับเงินนะคะทุกคนนี่รับเงินรับเงินไล่ไปไล่ไปไปเยอะไปเยอะใครได้แต่เมื่อเยอะหยางเยอะ ่างเมื่อน้ำข้าวเยอะเกิดนี่จะก็หายไงเมืจอแก่กำน้อยหนึงเลยทีนี้เอ้ย็นไ้เอาันน่ใหญ่ดเอน่ีไรเออลองขึ้นขคะมาได้เองสเหมือนกันแ้ปเออป้าแม่ไปกัมาข้ามาใส่ไเลดแล้วก็เปลี่ยนอัดซ้ำเลยตัวเลยซีเออสีเลยีเสีย สานยคนมาลูกเบิร์ดแล้วเจ๋อเลยเดยมีมีหายแล้วตอนได้เบิร์ตแก้กันายเปนเขาหายแล้วหายน้ำนูกโต ตีรูปเลยตีรูปเลยเนาะตีเออตีมากมันหนีรูปเลยแทนที่ตี